เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่า สาม สิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินล้านคืออะไร กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Millionaire Podcast เคล็ดลับเศรษฐี วันนี้ครับหมอแจ๊คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจจะมาเผย สาม สิ่งครับที่มีค่ามากกว่าเงินล้าน เพื่อนๆลองทายดูสิครับว่ามันคืออะไร สาม สิ่งที่ผมพูดถึงก็คือ ความสามารถ ทัศนคติ และวิธีการในการหาเงินล้านนั่นเองครับ หากคุณมีความสามารถครับที่จะหาเงินล้าน และสามารถรับมือกับอุปสรรคต่างๆ อย่างชาญฉลาดแล้ว ก็ไม่มีอะไรครับที่จะสามารถทำอันตรายคุณได้ หากแม้ว่าคุณโชคร้ายต้องสูญเสียทุกอย่าง แต่ไม่นานครับ คุณก็จะกลับมาประสบความสำเร็จได้อีกครั้งอย่างไม่ต้องสงสัย และอาจจะร่ำรวยกว่าเดิมด้วยซ้ำไปครับ ความมั่งคั่งและความสำเร็จที่แท้จริงนั้น มันไม่ได้อยู่ที่ภายนอกครับ มันกลับอยู่ในสิ่งที่คุณเป็น ความสามารถที่คุณมี ที่สั่งสมไว้ในการลงทุนในการเติบโตอย่างไม่ยอมแพ้ครับ มันไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ตำแหน่ง ไม่ใช่หน้าที่ ไม่ใช่วัตถุภายนอกอะไรที่คุณมีไว้ครอบครองครับ สิ่งภายนอกเหล่านี้มันอาจจะสูญเสียไปได้ มันอาจถูกขโมยได้ แต่ความสามารถที่คุณมี growth mindset ที่คุณมีอยู่ในตัวเอง และความสามารถในการหาเงินครับ วิธีการในการหาเงินของคุณเนี่ยนะครับ มันจะทำให้คุณกลับมาร่ำรวยใหม่ได้อย่างไม่ต้องสงสัยครับ และก็ไม่มีใครสามารถขโมยมันไปจากคุณได้อีกด้วย เพื่อนๆล่ะครับ คิดไหมครับว่า สาม สิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินล้านคืออะไร ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ครับกับ Millionaire Podcast เคล็ดลับเศรษฐีกับหมอแจ๊คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ